ของช่อง KBS ค่ะ เขาก็ประกาศนอมินีออกมาแล้วนะคะ มีด้วยกัน 7 คนนี้เลยนะคะ ก็มาจากซีรีส์ 4 เรื่องเนาะ ซึ่ง 4 เรื่องเนี้ยไม่ได้เป็นที่รู้จักในไทยนักนะคะ คือช่อง KBS เนี่ยเขาจะโดดเด่นใน ซีรีส์ยาว ซีรีส์สุดสัปดาห์ ละครแม่บ้านอะไรอย่างนั้น ซึ่งในไทยเราไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นคนคนแรกนะคะ คุณนายองฮีนะคะ จากเรื่อง Cinderella Game อันนี้ก็เป็นละครเย็นประจำวันนะคะ ก็คือละครเย็นที่ on air จันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนไทยไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะสองคนนี้ก็คือ ahnjaewook กับออมจีวอนจาก For Eagle Brothers นะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่เรตติ้งสูงสุดของปี 2025 นะคะก็มีแต้มต่อแล้วหนึ่งเนาะ เรื่องนี้มี stream ในไทยแล้วนะคะ ก็ที่ True Vision Now นะคะ ใครเคยดูแล้วก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ ต่อมาก็คือ Walking on Thin Ice นะคะก็เรื่องนี้คนน่าจะรู้จักกันพอสมควร แต่ว่ายังไม่ได้มีฉายแบบถูกลิขสิทธิ์ในไทยนะคะ ก็เลยคนก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยได้ดูกันนักนะ ก็นำแสดงโดยคุณแม่อียองแอนะคะ แล้วก็พี่คิมยองกวางนะคะ ส่วนอีก 2 คนนะคะมาจาก Our Golden Days นะคะ ก็เป็นละครยาวสุดสัปดาห์ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้นะคะ จากทั้งหมดเนี่ย คนที่น่าสนใจ ฉันว่ามาจากเรื่องนี้ก็คือ For Eagle Brothers เนี่ยแหละ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคุณ ahnjaewook จาก For Eagle Brothers คนนี้เนาะยังไม่ได้ดูนะ แต่มันมีหลาย ๆ อย่างที่คิดว่าน่าจะเป็นเขา เพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ย ทั้ง 7 คนนี้ มีคนเคยได้แดซังมาแล้วแค่คนเดียวก็คือคุณชอนโฮจินนะคะ แดซังจาก KBS เนาะเคยได้มาแค่คุณชอนโฮจินได้มา 2 ครั้งนะคะ ก็คิดว่ายังไม่น่าจะเป็นครั้งที่ 3 เนาะส่วนคนอื่นๆเนี่ยยังไม่เคยเข้าชิง ยกเว้นคุณ ahnjaewook เคยเข้าชิงมาแล้วนะคะ 1 ครั้ง เพราะฉะนั้นแน่นอนดิฉันจะ love สถิตินี้มากคือคนที่เคยเข้าชิงแต่ยังไม่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นโอกาสมันน่าจะเป็นเขานะคะแล้วก็มาจากซีรีส์ที่เรตติ้งสูงสุดของปีด้วยใช่ไหมหนึ่งอีกอย่างก็คือมีเวทีก่อนหน้านี้นะคะ คือเวที Korea Drama Award คุณ ahnjaewook ได้แดซัง กระแสน่าจะส่งมาถึงตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ก็เลยขอเดาว่าเป็นคุณ ahnjaewook นะคะ แต่ว่าคุณออมจีวอนก็น่าสนใจตรงที่ว่าเป็นตัวนำของเรื่องด้วยนะคะ ตัวนำของเรื่อง For Eagle Brother นี้ด้วย นะ อียองแอก็น่าสนใจนะคะ จากบทบาทจาก วัยวุฒิคุณวุฒิต่างๆนะคะ ที่ก็น่าจะได้เหมือนกันแต่ว่า หลาย ๆ อย่างนะดูจะชี้ไปทางคุณ ahnjaewook มากกว่านะคะ ซึ่งงาน KBS ก็จัดวันที่ 31 ธันวาคมนี้ค่ะ